มาถึงคู่ที่สองครับ มวยมันวันศุกร์ของเราครับ มวยมันคู่ที่สองฝ่ายแดงเพชรอลังการ คุ้งโรงน้ำแข็ง ฝ่ายน้ำเงินภูผาต้าพันเปอร์เซ็นต์ครับ
เอาละครับสงครามเข่าเหมือนเดิมนะครับยกนี้ภูผานี่เบียดเข้าไปปล้ำในสู้บนนะครับเอาเบียดเข้าไปโอ้โหดูแต่ละเม็ดนี่หนักๆแรงๆทั้งนั้นเพชรอลังการก็พยายามจะไล่แขนจะหาเหลี่ยมหาเชิงตีเหมือนกันนะครับแต่ยังทำได้ไม่ถนัดดูแล้วครับคู่นี้นี่เร้าใจเบียดเข้าไปเร่งตั้งแต่ยกที่สองเป็นต้นมาเลยนะครับภูผามาถึงยกนี้ก็ยังคงเดินต่อเนื่องครับ
มีศอกสลับด้วยครับภูผาอ่ะตอนนี้ติดตัวอย่างเดียวครับเพชรอลังการเอาตีมาวัดกันที่พละกำลังข้อแขนโอ้คีบมาคีบแล้วเสียบแรงเลยนะครับภูผามาตีคืนว่าซ้อมยังไงครับเร่งตั้งแต่ยกแรกยกนี้เสียบซ้ายเสียบคาไว้เลยครับ
โอ้โห นี่ครับ มาอยู่ค่ายใหญ่ค่ายดังด้วยกันทั้งคู่ มาภูผาติดเข้าไปซ้ายหน้า โอ้ยศอกสลับมาเพชรอลังการ มามีอาวุธลับครับ มีอาวุธลับ ลูกศิษย์ปากคุ้งไฟแดง มาน้ำเงินลูกศิษย์คุณต้ามากดแขนกดแขนขวางหน้าไว้ไอ้เพชรอลังการ เอาภูผา มาดูขัดในใครตีใครครับตอนนี้
เอาละครับดูว่าเพชรอลังการก็เริ่มจะล็อกจะปล้ำในตีได้เจ็บๆเหมือนกันนะครับสถานการณ์นั้นกลับมาวุ่นวายอีกครั้งแล้วนะครับคู่นี้
มาเดินเปิดเกมบ้างครับเพชรอลังการมาเตะแล้วพับคาเลยเอ้านี่ครับ นี่ครับจังหวะติดเชือกกรรมการแกะแยกว่ากันต่อกลางเวทีนะตอนนี้ซ้ายซ้ายหลุดหลุดหลุดวงในวงในสงครามเข่ากลางเวทีครับตอนนี้
ดูว่าเพชรอลังการเองก็พยายามจะฮึดจะเร่งนะครับปล้ำในเอาเริ่มของได้ตีได้พอตีได้นี่เสียงเชียร์ก็มานะครับแต่ภูผาก็ไม่ยอมง่ายๆเหมือนกันวงในก็แข็งแรงใช้ได้นะครับคอยไล่แขนแล้วก็แทงสู้เบียดเข้าไปตอนนี้นะครับอยู่ที่ว่าใครยุบใครย่นนิดเดียวนี่แพ้ได้เลยนะครับ
อ่ะเหลี่ยมนี้ล็อกมาครับล็อกมาสอดแขนชิงความได้เปรียบในการจับอ้าวยัดไปตีคืนอ้าวเหลี่ยมนี้เพชรอลังการจับสวยครับตีซ้ายตีคืนโอ้โหการซ้อมการบำรุงนี่ต้องต้องร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับพี่บอล
นี่ครับแน่นอนคุณออสต่างฝ่ายต่างมีอาทิตย์ไฟแดงปากคุ้งกับจ่าอุ้มน้ำเงินคุณต้าพันเปอร์เซ็นต์มาเสียฟิลเสียฟิลพี่เทพยุทธยาตอนนี้วงในวงในโอ้โหนัวเนียเลยครับกรรมการแกะแยกออกมาก่อน
เริ่มจะแรงขึ้นมาในช่วงปลายยกนะครับเพชรอลังการวงในเริ่มจะจับได้ตีได้ดูว่าภูผาเองไล่แขนเอาไว้จะขวางตีได้หรือเปล่าโอ้โหดูจังหวะนี้นะครับก็ยังแลกกันอย่างสนุกนะครับสถานการณ์นี้ดูแล้วน่าจะถึงชิงดำแน่ๆนะครับมวยคู่นี้
อ่ะไม่มีจบไฟเดียวครับคู่นี้ไม่มีจบไฟเดียวอ่าชกออกทีวีมันต้องแลกเดือดกันแบบนี้ประเภทจ้องไปจ้องมาไม่ไม่ออกไม่ได้ครับนายอ่าล็อกกดมามา โอ้ยดูทั้งคู่นี่โอ้เร่งกันสุดชีวิตเลยครับ
มาตามกันต่อยกสุดท้ายสถานการณ์นี้ถือว่าชิงดำเลยนะครับเพชรอลังการก็ไม่สนแล้วครับวงในพยายามจะเบียดจะปล้ำในตีเข่าอย่างเดียวดูว่าภูผาซ้ายดูนี่นะครับพายนี่จัดโอ้โหเพชรอลังการนี่ก็มีแข้งโต้แล้วก็ปล้ำในสู้คู่นี้ใครยุบใครย่นนะครับยกสุดท้ายนี่น่าจะเห็นกันแล้วครับ
อ่ะวัดดวงเลยครับ คู่นี้นี่เชื่อว่าแฟนมวยทั่วประเทศอยากดูอีกครั้งหนึ่งครับไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อนเอาแข้งขวาไปครับสอดชิงความได้เปรียบอ้าวยกได้ไหมเสียบได้ไหมครับตั้งไว้แม่ภูผานี่แกก็ขยันยกขยันเสียบครับ
โอ้โหนี่ครับมามวยเข่ามวยเข่าแต่ว่าเดี๋ยวดูเพชรอลังการครับ ว่าดูครับมาขวาเอาซ้ายคืนภูผาวงในมาตอนนี้คนละเข่าแลกกันแลกเดือดเลยครับโอ้โห นี่ครับมาเหลืออีกสองนาทียกสุดท้ายยังคู่ขี้อยู่เลยครับพี่อาลี
ดูยังดูไม่ออกจริงๆนะครับมาถึงตอนนี้นี่สองนาทีนี้แหละครับน่าจะตัดสินกันนะครับใครทำได้ชัดเจนใครได้สวยๆนี่ก็น่าจะคว้าชัยไปได้เพชรอลังการเบียดเข้าไปภูผามีลูกขวางเอาไว้นะครับสถานการณ์นี่ ดูแล้ว ว่าเพชรอลังการนะครับต้องพยายามเร่งนะครับแต่ทีมงานก็บอกว่าพอแล้วเหมือนกัน
โอ้ต่างฝ่ายต่างมีดีเลยนะครับ
เดี๋ยวดูคู่ขี้มากครับคู่นี้มุมแดงครับโอ้ยเพชรอลังการคุ้งโรงน้ำแข็ง โอ้วันนี้เฉือนเชื่อว่าภาคสองตามมาเร็วๆนี้ครับผู้ชนะฝ่ายแดงครับเพชรอลังการคุ้งโรงน้ำแข็งครับ